สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัชราคุณคง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองเลขที่ห้าค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิริวัฒน์ รุ่นดี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปี ปีที่สอง เลขที่สามครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมงคลดาวเรือง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสามคนจะมานำเสนอคลิปการดำเนินการ โครงการวิทยาศาสตร์ประเภทสำรวจ เรื่องสำรวจขยะภายในโรงเรียนค่ะ
ขอเชิญติดตามรับชมรับฟังได้แล้วครับ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสำรวจนะคะ คือแบบสำรวจทั้งสามตอน ตอนที่หนึ่ง แบบสำรวจห้องป หนึ่ง ถึงห้องม สาม ค่ะ
ตอนที่สองแบบสำรวจบริเวณบนตึกอาคารหนึ่งถึงอาคารสาม
และตอนที่สาม แบบสำรวจบริเวณรอบอาคารหนึ่งถึงอาคารสามครับ
โดยพวกเราทั้งสามคนนะคะ ได้สรุปและอภิปรายผลการทดลองไว้ดังนี้ค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัชรา ตุลพงศ์ ชื่อเล่นชื่อแก้ม อยู่ชั้นม สอง เลขที่ ห้า ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธีรพัฒน์ บุญดี ชื่อเล่นชื่อเชน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพลดาวเรือง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับ
โดยในวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสามคนจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสำรวจ เรื่องสำรวจความสะอาดภายในโรงเรียนค่ะ
แนวคิดที่มาและความสำคัญ เนื่องจากในห้องเรียนของเรามีแต่ขยะ ซึ่งส่วนใหญ่ขยะนั้นจะเป็นเศษกระดาษ และเพื่อสะท้อนในให้เห็นถึงโทษและเอ้ยของขยะ และให้เกิดการกระตือรือร้น ในการกำจัดขยะในโรงเรียนอาคารซึ่งจะมีระดับแตกต่างกันออกไป
ซึ่งโครงงานนี้นะคะ ก็จะก่อให้เกิดความกระตือรือร้นในการทำความสะอาดของกิจกรรม ห้า ส เพื่อให้เกิดการพัฒนาในตนเองและโรงเรียนด้วยค่ะ
จุดประสงค์ของโครงงานนี้นะครับ เพื่อให้มีการกระตือรือร้นในการกำจัดขยะในบริเวณในห้องเรียนและรอบอาคารห้องเรียนครับ
วัสดุอุปกรณ์และวิธีการดำเนินงานนะคะ ก็คือวัสดุอุปกรณ์จะมีแบบสำรวจทั้งสามตอนค่ะ ไว้สำรวจโดยตอนแรกนะคะ จะสำรวจบริเวณภายในห้องเรียนค่ะ ตอนที่สองนะคะสำรวจขยะบนอาคารเรียน และตอนที่สามสำรวจขยะบริเวณรอบอาคารเรียน โดยระยะเวลาในการทำโครงงานนี้นะคะ พวกเราใช้เวลาทั้งหมด สิบห้า วัน ก็คือ แปด มกราคม ถึง ยี่สิบหก มกราคม เว้นวันหยุดราชการค่ะ และมีเกณฑ์การให้คะแนนระดับ ห้า ถึงระดับ หนึ่ง นะคะ ระดับ ห้า คือไม่มีขยะ สี่ คือมีขยะบ้างเล็กน้อย สาม คือมีขยะบ้างปานกลาง สอง คือมีขยะมาก และ หนึ่ง คือมีขยะมากที่สุดค่ะ โดยผลการสรุปและอภิปรายผลการทดลองนะคะ ตอนที่หนึ่ง สำรวจขยะภายในห้องเรียน สรุปการเรียงลำดับจากห้องที่สะอาดที่สุด อันดับที่หนึ่งนะคะ ห้องมสาม หกสิบสี่ คะแนน ห้องปสาม ห้าสิบเก้า คะแนน ห้องปหก ห้าสิบห้า คะแนน ห้องปสี่ ห้าสิบสาม คะแนน ห้องมหนึ่ง ห้าสิบสอง คะแนน ห้องปสอง และห้องมสอง ห้าสิบเอ็ด คะแนน และอันดับสุดท้ายห้องปหนึ่ง และห้องปห้า สี่สิบแปด คะแนนค่ะ และตอนที่สองนะคะ สำรวจขยะบนอาคารเรียน สรุปการเรียงลำดับจากพื้นบนอาคารที่สะอาดที่สุดนะคะ อันดับที่หนึ่ง อาคารสาม เจ็ดสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่สอง อาคารหนึ่ง และอาคารสอง หกสิบเก้า คะแนนค่ะ ตอนที่สามนะคะ สำรวจขยะบริเวณรอบอาคาร สรุปการเรียงลำดับจากบริเวณรอบอาคารที่สะอาดที่สุด อันดับที่หนึ่ง อาคารหนึ่ง หกสิบสี่ คะแนน อันดับที่สอง อาคารสาม หกสิบสอง คะแนน และอันดับสุดท้าย อันดับที่สาม อาคารสอง ห้าสิบหก คะแนนค่ะ โดยคะแนนเต็มนะคะก็คือ เจ็ดสิบห้า คะแนน และพบว่าทั้งสามตอนนะคะ ทั้งห้องเรียนและอาคารเรียนของพวกเราไม่มีห้องเรียนหรืออาคารเรียนไหนนะคะ ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็คือ สามสิบเจ็ดจุดห้า คะแนนค่ะ
เรียนมีขยะอะไร ส่วนมากเป็นขยะอะไร
ส่วนมากจะเป็นเศษกระดาษค่ะ แล้วก็จะเป็นแก้วน้ำ แล้วก็ขวดน้ำค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยขยะอันเนี้ยนะมันเป็นเขาเรียกว่ามันมันสร้างมลภาวะทำให้เกิดก๊าซถ้าเกิดเราไปเผาไฟเนี่ยจะเกิดก๊าซอะไร
คาร์บอนไดออกไซด์
อ่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เพราะฉะนั้นนำแนวคิดอันเนี้ยไปไปทำให้ให้เกิดจริงจัง เอาที่บ้านก่อนหรือที่บ้านแล้วก็มาโรงเรียนหัดคัดแยกขยะให้ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้สิ่งแวดล้อมของโลกเนี่ย ถ้าเราไม่คัดแยกขยะ จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญลาลานีญาแล้วเกิดภาวะโลกร้อนทำให้ฝนตกต้องไม่เขาเรียกว่าไม่ตามฤดูกาลนะคะค่ะโครงงานนี้ก็ถือว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะคะริเริ่มในสิ่งที่ ที่จะ กำจัดขยะ ขอให้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันชีวิตจริงด้วย ไม่ใช่แต่ทำมาส่งครูจริงๆเนี่ย เอาคะแนนคือได้คะแนน แต่ถ้าเราไม่เอาไปใช้ในชีวิตจริงมันได้ประโยชน์ไหมคะ ไม่ได้ นะคะ ก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคน ที่ทำโครงงานนี้โอเค อันนี้เดี๋ยวเอาไปตั้ง
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสำรวจ เรื่องการสำรวจขยะภายในโรงเรียนของพวกเรา
ผมหวังว่าทุกๆคนจะนำโครงงานนี้ไปใช้ประโยชน์ได้มากก็น้อยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย